ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเหรียญมีมด้วยกัน เสียงผมไม่ค่อยดีเลยนะ พูดมากนะครับ แล้วฝนมันตกด้วยอากาศมันชื้นนะ ไม่รู้ว่าหวัดแดกเข้าคอหรือเปล่านะครับ <coughs> ก็เราพูดถึงเรื่องของ เหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Bad IDI นะครับ ดอก 0.5 ถึง 2% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยง โอเค แล้วก็สำหรับ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนนะครับ มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เราพูดถึงข่าวแรกนะครับ SHIBA INU ตอนนี้นะ กุญแจสำคัญ น่าจะเป็น Robinhood ที่จะเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้เรื่องของ Cash Flow หรือ Info เลยนะครับ เป็นเงินกระแสเข้า ในตัวของ SHIBA INU อันนี้ เขาเรียกว่า SHIB Stash นะ ของ Robinhood เพิ่มขึ้น 28% เป็น 47 ล้านโทเค็น ในโพสต์นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลอร่านะครับ ได้แชร์รูปภาพที่แสดงให้เห็นว่าจำนวนของชิปเนี่ย ที่ถือโดย Robinhood ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตนะ ในสหรัฐอเมริกาเติบโตขึ้นถึง 28% นับตั้งแต่เธอโพสต์เมื่อปีที่แล้ว บ่งบอกว่าแรงผลักดัน นะครับ ต่อสินทรัพย์ดังกล่าวเนี่ย อาจจะเป็นตัวผลักดันให้ราคาของ SHIBA INU ไปก็ได้ ตามที่เขากล่าวอะนักลงทุนกำลังแห่เข้ามาในระบบนิเวศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งนี้ยืนยันว่าการคาดเดาว่าระบบนิเวศนะครับของ SHIBA INU กำลังสูญเสียมูลค่าไม่เป็นความจริง นะครับโลล่ายืนยันกระแสเงินกำลังไหลเข้าสู่ชิป โดยมีการยืนยันว่าสินทรัพย์ดังกล่าวมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเข้าในกระดานแบบนี้ เราก็ไม่ได้เป็นข่าวของวาน alert นะครับ แนวแบบแจ้งเนี่ย ก็อาจจะว่า เจ้าของเป็นคนเข้ามาซื้อเองปั่นเองอะไรอย่างนี้นะครับ แจกจ่ายกระเป๋าเองแต่อันนี้น่าจะไม่ใช่นะครับ Robinhood ก็สะสมแล้วก็ถือครอง SHIBA INU อยู่ 34 ล้านล้าน เหรียญนะครับ อย่างไรก็ตามผู้ที่ชื่นชอบชิปนะครับก็ชี้ให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นถึง 28% ของโทเค็นนะครับสุนัขของการแลกเปลี่ยนเนี้ย ดังเนี้ย Arkham Intelligence ก็แสดงให้เห็นถึง นะครับ ตามข้อมูลของ Robinhood การถือครอง SHIB อยู่ที่ 47.25 ล้านล้าน แล้วก็มูลค่าอยู่ 680 ล้านเหรียญ สิ่งที่น่าสนใจคือ SHIBA INU เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับ แล้วก็ Robinhood เนี่ยถือครองค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือครองเนี่ย SHIBA INU รองจาก Bitcoin และ Ethereum เลยนะครับ หลักๆประมาณนี้นะ ก็คือ Robinhood เนี่ยน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตลาดกระทิงในรอบนี้ก็ได้ NEIRO นะครับตัวนี้ก็ราคาเนี่ยค่อนข้างพุ่งนะครับ ส่วนทางตลาดเพราะบิตคอยน์มันหยุดที่ 64,741 ดอลลาร์นะครับ แต่ NEIRO เนี่ยยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ราคาเงินสกุลดิจิตอลมีการทรงตัวใหญ่เมื่อวันที่ 23 กันยายนนะครับ ก็เห็นเลยว่าตัวของราคาของสินทรัพย์เนี่ยเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มาดูเรื่องของราคาเคลื่อนไหวสะท้อนราคาหุ้นด้วยนะครับ โดยดัชนีของสหรัฐเนี่ยพวกดาวโจนส์ NASDAQ 100 S&P 500 แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างไรก็ตามสกุลเงินดิจิตอลยอดนิยมบางสกุลก็คงยังปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเหรียญมันใหม่ คนเลยจัดการเก็งกำไรและการเทรดค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็คือ NEIRO นะครับ พุ่งขึ้นเป็น 1,200 นะครับ ที่ 0.03 ตัว 1,200 ก็คือ ตัวนี้มีอุปทานประมาณแสนล้านนะครับ ก็คือ the first NEIRO นั่นเองที่อยู่ในเครือข่ายของ Ethereum เหมือนกัน อีกตัวคือ NEIRO of Ethereum อันนี้ the first นะครับ ที่เข้ากระดานเป็นฝั่งของ spot แล้วเรียบร้อยนะครับ Market Cap อยู่ที่ 484 ล้านดอลลาร์นะครับ เหรียญมีนี้กลายเป็นอันดับ 9 แซงหน้า Book of Meme Cat in a Dog World นะครับ แล้วก็ Mockcoin เครือข่ายนี้อยู่ Layer 2 นะครับ ยอดนิยมแล้วก็เป็นโทเค็นพวกเกมด้วยนะครับแล้วก็เป็นพวก NFT ด้วยนะครับ พุ่งสูงขึ้นถึง 1.9481 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ 4 มิถุนายนนะครับ ราคาพุ่งติดต่อกัน 7 วันนะจะเข้ากระดาน Binance เพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่านะครับจากระดับต่ำสุดในเดือนสิงหาคมนะก็ความน่าสนใจคือตรงนี้แหละสำหรับเหรียญนี้ อันนี้เป็นข้อมูลมาจาก Immutable นะครับวันที่ 22 กันยายน ปี 2024 นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ มาดูนะครับ Baby Doge เข้ากระดาน Binance Thailand เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ท่ามกลางรายชื่อก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 20% นะครับตั้งแต่ 17 กันยายน นะครับ ก็พุ่งเป็นอย่างมากนะครับ จากจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้ก็เพิ่มศูนย์ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มขึ้นถึง 55% นะ ก็อยู่ที่ 2,200 นะ ก็ไม่เกิน 2,400 สักทีนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 0.0 4 ตัว 1,790 จริงๆต้อง 0.0 ไม่ใช่ 4 ตัวนะครับ 9 8 ตัว 1,790 นะครับ จริงๆต้องเป็น 09 ตัวด้วยเนาะ นะครับ ก่อน list เนี่ยราคาเน่ามากเลยนะครับ ก็คงเก็งกำไรอยู่ที่จะเข้า Binance แหละ นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดในระยะยาวป่ะนะ อาจจะ ไม่เหมาะสำหรับการเทรดนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ คืออาจจะต้องถือเอาไว้ระยะยาวเพราะว่า เหรียญอุปทานมันเยอะคนไม่ชอบเทรดนะครับ ก็ในช่วงของปี 2023-24 เนี่ย คนเริ่มเห็นนะครับ มาทำเหรียญมีมที่อุปทานน้อยๆกันเยอะ นะครับ เพราะว่ามันยังมีแรงเทรดไง นะครับ ก็ราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็แตะที่ 41.06 ล้าน นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการซื้อขายรายวันอะไรอย่างนี้ ก็ติดตาม Baby Doge ละกันนะครับ ว่าจะมีโอกาสเข้ากระดาน Coinbase ได้ไหม เข้ากระดาน Binance นี่ยังไม่เห็น Ferrari เลยนะครับ ก็แจ้งเอาไว้ประมาณนี้ อ่ะนะครับ เรามาดูเหรียญหลายตัวนะ เขาก็กังวลนะครับว่ามันจะเป็นเหรียญที่ มีศักยภาพใน ทำกำไรมหาศาลนะ แต่มีความเสี่ยงอยู่ สินทรัพย์เสี่ยงอย่างพวกมีมคอย เหรียญที่ตั้งชื่อก็คือ Boost Altcoin ชื่อ Boost นะครับ ระบบนิเวศของมีมคอยเต็มไปด้วย กลลวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็มีเหรียญบางเหรียญนะครับ ที่ อยู่ดีโตขึ้นมาก็มีนะครับ มีศักยภาพสูง อย่าง SHIB อย่าง Doge อะไรพวกนี้ ก็ ในบทความนี้คือเขาให้เราสังเกตนะครับว่าเหรียญไหนที่มีศักยภาพโตต่อไปได้เนี่ยควรจะลงทุน นะครับอย่างวิเคราะห์อย่าง altcoin ชื่อ Boost นะครับ หรือ BUCC นะครับ Boost นะ ก็ยังชี้เห็นว่าความเสี่ยงเนี่ยเกี่ยวข้องกับมีมคอยนะ ส่งผลกระทบต่อทั้งสองฝ่ายโดยผู้สร้างโครงการนะครับ มีความเสี่ยงพอๆกับนักลงทุน เขาเชื่อว่าผู้สร้างมีมคอยเนี่ยนะครับจำเป็นต้องลงทุนอย่างมากในโครงการของตนนะ เพื่อให้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะ ก็คือเข้ามาปั่นเหรียญแหละ นะครับ ก็ต้องระวังนะ ถ้าจะลงทุนในเหรียญกลุ่มพวกนี้ก็ต้องหาเหรียญนะครับ ที่มีศักยภาพในการเติบโตไป ได้ถึงปลายน้ำนะครับ ก็อาจจะต้องหาวาฬอ่ะ อีลอน มัสก์ เจสตินสันนะครับ อย่าง คุณแบนกิลิงเฮาส์ XRP นะครับ อีกหน่อยก็จะมีเหรียญมีม อย่าง Vitalik Buterin นะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านอย่าง Coinbase ด้วยอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ จับตาดูให้ดีนะครับ โทเค็นมันมีกลุ่มหนึ่งคือ Politify นะครับ อย่างเช่น People อ่ะไม่ใช่ People นะครับ แล้วก็พวก Trump พวก MAGA อะไรอย่างเงี้ย พวก Harris กามาคามาหรือกามาลาแฮร์ริสอย่างเงี้ยนะครับ คนยังจับจ้องนะครับว่าโทเค็นเหล่านี้มันจะเติบโตนะ แต่ก็ยังไม่เห็นทิศทางนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ นะครับ แค่ขึ้นมาตามตลาดเท่านั้นนะ ก็ ดูให้ดีแล้วกันนะครับ ผมว่าเดือนตุลาเนี่ยแหละนะครับ พวกโทเค็นกลุ่มเหล่านี้จะขึ้นแรงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ กลุ่มเหรียญมีมพวกชิบะเปเป้โฟกี้ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ผมก็มี ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเหรียญ meme coin ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coinใน Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี